วันนี้เจ๊จะพามาเที่ยวบ้านตะเกียง ลำลูกกาจ้า เจ๊จะมาปล่อยแกะอีอี มาถึงก็ไม่รอรีครอบครัวนี้กองทัพเดินด้วยท้อง สั่งอาหารแบบว่าเหมือนหิวโซมาจากไหนเยอะมากจนเต็มโต๊ะเลยจ้า บรรยากาศดีนะ เพลงก็เพราะมากเลย เจ๊ขอเสนอหน้านิดนึงนะ <laughs> อันนี้ลูกบุญธรรมนะจ๊ะ ก็คือพอดีลูกเขาจะกลับประเทศเดนมาร์กเนาะก็เลยพาเขามาเลี้ยงส่งจ้า ช่วงรอเปลี่ยนถ่ายวงเขาก็จะมีดีเจเปิดเพลงแบบตื๊ดๆให้ทุกคนได้ดิ้นกันกระจายแดนกันเลย วงที่สองก็แนวเขาจะเป็นแบบดนตรีแบบ เน้นแบบให้แบบว่าคนเขาเต้นกันน่ะออกจะหนักๆนิดนึง เจ๊ก็นั่งอยู่แป๊บนึงแล้วก็เตรียมตัวกลับกันแล้วแต่ก่อนกลับดูเอา รู้สึกว่าพ่อกับลูกเขานี่จะสุดสวิงลิงโก้สุดเหวี่ยงสุดมันกันอยู่สองคน โดยเฉพาะอีตัวพ่อนี่มันกว่าใครเพื่อน
Wow.